ที่หน่วยงานสถานศึกษาภาครัฐและเอกชนครับยังคงร่วมใจกันจัดกิจกรรมส่งมอบพลังน้ำใจถึงพี่ๆทหารกล้าตามแนวชายแดนโดยมีท่านแม่ทัพภาคที่2นะครับเป็นผู้รับมอบแทนกำลังพลชายแดนครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคณะผู้บริหารคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองโรงเรียนอนุบาลอัชราอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาได้นำสิ่งของน้ำใจดังกล่าวนะครับเดินทางไปยังตึกกองบัญชาการกองทัพภาคที่2ค่ายสุรนารีอำเภอเมืองนครราชสีมาโดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ให้เกียรติรับมอบด้วยตนเองท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยพลังใจ พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2นั้นนะครับได้กล่าวขอบคุณในความตั้งใจและความห่วงใยจากนักเรียนครูและผู้ปกครองพร้อมระบุว่ากำลังใจจากเยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นพลังสำคัญของทหารทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนในภารกิจลาดตระเวนและเฝ้าระวังภัยป้องกัน โอกาสเดียวกันนี้ธารน้ำใจยังคงหลั่งไหลหน่วยงานภาคเอกชนยังได้นำเครื่องปลุกเสกนะคะอย่างดี พร้อมกับผ้าพันคอทหารและเงินบริจาคอีกจำนวนหนึ่งมอบให้กับทางกองทัพภาคที่2เพื่อที่จะส่งต่อไปถึงมือของกำลังพลในพื้นที่ชายแดนอีกด้วย ซึ่งกิจกรรมพลังน้ำใจจากน้องสู่ทหารแนวหน้านี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสะพานเชื่อมใจระหว่างเยาวชนกับทหารไทยและสะท้อนถึงบทบาทของสถานศึกษาที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างพลเมืองดีมีคุณภาพของชาติต่อไปในอนาคตครับ